ผม โอเค ผมว่าวันนี้เราเหลืออยู่ประมาณ10นาที15นาทีนะครับนะก็ อ๋อฮะทางฟลอร์จะมีใครที่จะเสนอความเห็นไหมฮะ เชิญครับผม แล้วก็เดี๋ยว จะมีวิทยากรพิเศษท่านหนึ่งนะครับเป็น เดี๋ยวอาจจะได้มาพูดคุยกับพวกเราสั้นๆเชิญครับผมพี่ประสบครับเชิญครับ
ขออนุญาตนำเรียนผู้อภิปรายด้วยความเคารพครับผมประสบครับ อย่างน้อยมีความเชื่อในจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ พ่อผมเป็นครูและหาปลาที่ลำน้ำโขงและน้ำมูล ข้อที่หนึ่งสมมติฐานข้อที่หนึ่งพ่อผมไม่โกหกผม ข้อที่สอง เรานั่งหาปลาด้วยกันเจอไฟอยู่กลางลำน้ำ ขึ้นมาโดยอัตโนมัติไม่ทราบ โชคร้ายของผมกับพ่อครับที่ไม่มีกล้องดิจิตอลเหมือนสมัยนี้ ก็สืบถามหลายครั้งหลายคราวครั้งนั้นเขาเรียกว่า Unseen Thailand ทุกประเทศทุกจังหวัดก็พยายามจะหาสิ่งสำคัญใหม่ๆปืนอาก้าเข้ามาประมาณปี 2503 504 แต่ก่อนยังใช้ปืนแม็กเสงอยู่ครับปืน MT ปืนคาร์บินอยู่ ลูกศรแสงไม่มี มันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่นานครับอาจารย์ครับ อาก้าก็มีหลังปี 2508 เสียงปืนแตกที่บ้านนาบัวเรนูอาก้ายังไม่มี มามีระยะหลังระยะหลัง ปืนสองวิถีออกจากปากกระบอกปืนประมาณ10 เมตรถึงออกสองนิยมใช้ทางการทหาร5 นัดต่อ1 นัดเพื่อนำสองวิถี ผมไม่ปฏิเสธว่ามีการยิงปืนกันไหม แต่สิ่งที่ผมเห็นในพื้นที่สมัยก่อนทำไมเราไปดูแม่น้ำโขงอาจารย์ครับออกพรรษาบ้านผมมันเดือน11ลอยกระทงของบ้านท่านกรุงเทพเดือน12เขาถึงว่าวันเพ็ญเดือน12น้ำ นองเต็มตลิ่งเห็นไหม บ้านผมเต็มตลิ่งเดือน11ธรรมชาติยังหลากหลายผมเชื่อว่าน้ำสะอาดอากาศบริสุทธิ์พืชพันธุ์ธัญญาหารลุ่มน้ำโขงเยอะ คนยังไม่เยอะไม่มีใครไปทำรีสอร์ทไม่ไปทำสปาตามริมน้ำโขงคนสมัยนั้นก็ทำบุญกันที่วัด มีการจุดบั้งไฟสมมติฐานว่าบั้งไฟมาจากไหนมาจากบั้งไฟผีพวกผมถือผีครับ ผีที่ไม่เคยหลอกคน หลังจากนั้นเสร็จ บั้งไฟเทละจุดภาษาอีสานเรียกตัวสั้นว่าบั้งไฟอีตื้อตัวกลมๆเรียกว่าบั้งไฟตะไลจุดให้เทวดาฟ้าดินได้เห็นแสงสว่าง ไม่มีใครไปดูลำน้ำอาจารย์ก็มีบางท่านที่หาปลาก็เจอ ใครเจอบั้งไฟผีก็มาผูกข้อต่อแขนหลวงปู่ชอบก็ถึงเขียนตำนานเรื่องนี้ไว้ ผมก็เชื่อตำนานเพราะว่าพระไม่โกหก เป็นตำนานที่สืบทอดกันมา ทีนี้ถามว่าบั้งไฟเหมือนที่อาจารย์มนัสพูดไว้มีจริงครับอาจารย์ ผมเด็กชาวบ้านข้างบนหลังสูงเลี้ยงวัวประมาณ20ตัวโทษครับมูลวัวมูลสัตว์เกิดมาเป็นวิมัติ แสงขึ้นเราเรียกว่าผีเป้า ไม่มีใครไปยิงปืนใต้ถุนบ้านผมแน่นอน แล้วคนที่รับแก๊สมีเทนเยอะๆจะเป็นวัณโรคปอดทางสาธารณสุขก็ ให้เอา วัวควายออกข้างนอกเลี้ยงข้างนอกตั้งแต่นั้นมาวัณโรคก็ลดลงลดลงลดลงเห็นไหมครับนี่ความเป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ถามว่าทำไมมาตรงกับวันออกพรรษา ผมจัดรายการเขาถามผมครับ ด้วยจิตวิญญาณความเป็นลูกอีสานผมบอกว่าท่านครับ ศาสนากับธรรมชาติไหนเกิดก่อนกัน เมื่อศาสนาเกิดหลังธรรมชาติธรรมชาติมันเกิดก่อนศาสนาก็หาความชอบธรรมในวันนั้นมันตรงมันขึ้นกลางวันได้นะครับอาจารย์แต่ไม่มีใครไปดู กลางวันมันก็ขึ้นได้ครับ
กระชับนิดนึงครับ ท่านประสบ
ครับ
ครับผมกระชับนิดนึงครับเรามีเวลาไม่มากนะครับผม
ครับมันยากที่จะเข้าใจเรื่องธรรมชาติอาจารย์นะ
เข้าใจเข้าใจ <laughs> โอเค
ทีนี้อธิบายความต่อไปว่าอาจารย์มนัสก็ถูกอาจารย์ก็ถูกที่ว่ายิงปืนแน่นอนครับผมอยู่ป่า
อ่า อ่า
เคยยิงปืนอย่างนี้แล้วก็ใช้อย่างนี้เขายิงจริง ในวัดเขาก็ยิงปืนสมัยก่อนปืนแก๊ปไม่ยิงครับ ประทัดไม่มีใช้บั้งไม้ไผ่ยิงปุ้มปุ้มปุ้มให้เกิดเสียงเหมือนส่งสัญญาณบอกผีบุญผีบาปว่าปลดทุกข์แล้วนะออกพรรษาแล้วนะกูทำดีมันก็นี่ก็ทำดีต่ออย่างนี้นี่เป็นความหมายเพราะฉะนั้นถ้าหากเราบอกว่างานนี้เป็นงานคนงมงายไหมเจอธรรมชาติอย่างนี้เจอบั้งไฟพญานาคงมงายไหม ผมไม่ใช่บอกว่างมงายครับถ้าพี่น้องพวกเราทั้งคนอีสานทั้งหมดงมงายก็แค่วันเดียวครับ ไม่ต้องงมงายหลายคนหลายวันครับท่านครับอันนี้ฝากเป็นประเด็นว่าเป็นความเหมือนที่แตกต่างวิทยาศาสตร์เชื่อไปเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรแต่ปืนยิงถูกครับอาจารย์ครับเขายิงจริงๆแต่ลืมบอกว่าตรงนี้มันก็เกิดจริงๆผมทำที่บ้านท่าลงตามุยปี 2551 รักษาการที่นายอำเภอร่วมกับพรรคพวกทำที่ผาแต้ม ชาวบูเขาไม่โกหกเราก็เห็นจริงๆแต่นับไม่ได้ว่ามีกี่อัน มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นเวลาใครไปดูไม่เห็นก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ผิดไปโทษธรรมชาติว่าหลอกไม่ได้ ฝากเป็นประเด็นครับเป็นความเหมือนที่แตกต่างธรรมชาติอยู่ที่ธรรมชาติขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ ดูเหมือนประเด็นของท่านประสบจะเป็นว่าแล้วอาจารย์จะอธิบายยังไงกับคนที่เห็นอยู่ ปุ๊บตรงหน้า เขาหลอกตัวเขาเองหรือเขาหลอกคนอื่นมีเหตุผลอะไรที่เขา จะต้องหลอกผมไม่แน่ใจในห้องนี้มีใครเห็นตรงหน้าหรือเปล่าลองยกมือสิครับ หมายถึงปุ๊บตรงหน้านะผมไม่ได้พูดถึงปุ๊บฝั่งนู้นนะ ตรงหน้าเลย
ค่ะเคยไปดูที่โพนพิสัยนะคะขึ้นระยะ5 เมตรเนี่ยค่ะขึ้นตรงหน้าเลยค่ะลอยขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงพลุเหมือนที่ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังค่ะแล้วก็เป็นลูกประมาณเท่าไข่เป็ดเนี่ยค่ะสีแดงอมชมพูค่ะลอยขึ้นมาตรงหน้าเลยค่ะแล้วเห็นหลายลูกด้วยค่ะ
ครับอันนี้ก็เสริมพี่ประสบนะครับว่า ทันตแพทย์ก็อาจจะไม่โกหกเหมือนกันนะครับนะนอกจากพระแล้วพ่อแล้วใช่ไหมทันตแพทย์ก็ ไม่น่าจะโกหกนะไม่แน่ใจแต่ว่าแน่นอนตรงนี้เองอาจจะมีทั้งส่วนที่นะครับ เราเฉลิมฉลองกันชาวบ้านเฉลิมฉลองตามประเพณีส่วนที่ อาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าบังเอิญใครเท่านั้นเองที่เห็นนะฮะและคนบางคนอาจจะไม่เห็นแล้วไม่สามารถถ่ายภาพได้ผมว่าจริงๆแล้ว ปีหน้าเนี่ยครับผมว่าเชิญอาจารย์มนัสกับอาจารย์เจษฎาลงเรือไปนั่งอยู่ด้วยกัน2คนนะ ดีไหมฮะปรบมือให้นิดนึงนะฮะ แล้วถ้ามันมีจริงโผล่มาจากข้างนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปนั่งอยู่แม่น้ำโขงยาวเป็นพันกิโลให้ต้องไปอยู่ด้วยกันสักปี2ปีนะฮะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะได้คำตอบของอาจารย์เจษฎาเราว่ามันขึ้นจากน้ำจริงไหมนะแต่แน่นอนเทคนิคการถ่ายภาพจะเข้ามาช่วยเรานะฮะระหว่างนั้น ตราบใดที่เทคนิคการถ่ายภาพยังจับไม่ได้ก็เราจะให้อาจารย์ทั้งคู่อยู่บนเรือไปเรื่อยๆอยู่บนน้ำโขงนะครับนะเพื่อหาคำตอบให้เราเพียงแต่ว่าผมว่าสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือทั้งคู่เนี่ยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามอธิบาย นะครับมีสมมติฐานมีอะไรนะครับ มีท่านอื่นอีกไหมครับด้านหลังครับ ครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี อีกท่านหนึ่งนะครับอุตส่าห์เดินทางมาไกลเลยครับเชิญด้านหลังครับ ขอพูดดังๆได้ไหมครับขอไมค์เดินไปหน่อยได้ไหมครับ อันนี้ความสามารถทางนั้นกล้องยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะฮะ ไปแล้วนะครับที่ดำๆตะคุ่มตะคุ่มไปนั่นไม่ใช่ บั้งไฟพญานาคนะครับนั่นนะ ครับผมขออนุญาตเดินมาด้านหน้าได้ไหมครับขอบคุณครับเพราะด้านหลังไม่ได้ยินนะฮะไมค์ด้านหลังไม่ได้จ่ายเงินค่า ไฟนะฮะมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่เชิญครับโอ้ไปเห็นไหมฮะว่าพอสว่างเราเพิ่งรู้ว่าเขาใส่ขาสั้นมา บางเรื่องมันก็ไม่เห็นทั้งหมดอ่ะนะ เห็นจะคนละมุมมองอ่ะเชิญครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
แล้วระหว่างที่ท่านกำลังเดินมานะครับก็ขอตอบสั้นๆง่ายๆแล้วกันว่าช่วยกันถ่ายรูปหน่อยครับคือสิ่งที่พอดีพยายามจะให้เป็นข่าวเนอะก็ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่กับเรื่องนี้แต่ว่าผมว่าเทคนิคมันง่ายมากผมหวังว่าปีหน้า56 57ต่อไปเนี่ยทุกท่านเนี่ยมีส่วนช่วยได้นะครับคงไม่ต้องเอาเงินรางวัลกับผมนะฮะแต่ว่าก็คือนั้นมีส่วนช่วยได้ผมว่าใครคนแรกที่ถ่ายได้ว่าขึ้นจากน้ำจริงๆอ่ะ โอ้โหจะเป็นคุณูปการกับวงการวิทยาศาสตร์โลกมากเลยนะครับ
เชิญครับ
ครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับขออภัยที่แต่งกายไม่สุภาพพอดีวันนี้ ภรรยาผมไม่สบายนะครับผมต้องมาเฝ้า ภรรยาผมแล้วก็ เห็นโปสเตอร์ติดไว้ก็เลยมีความสนใจนะครับ ก็เลยมาก็ขอ อนุญาตนะครับ <coughs> ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมร้อยตำรวจตรีวัฒนาพลอยเพชรนะครับ เป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.โขงเจียม ดินแดนที่บั้งไฟพญานาคขึ้นนะครับ เหมือนกับพี่ประสบนะครับพี่ประสบเมื่อกี้ท่านพูดมาโอเคครับก็เคยอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันครับ ก็
คืนที่เห็นด้วยกันนี่กินด้วยกันหรือเปล่าครับเมาด้วยกันหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมฮะไม่ใช่
ไม่ครับ คนละที่ครับ คือที่โขงเจียมนะมันขึ้นมาหลายปีนะครับแบบที่ว่าชาวบ้านเขาไปหาปลาแล้วเขาก็เห็นเขาก็ไม่สนใจนะครับว่ามันอาจจะเป็น แบบบั้งดวงไฟผีอะไรอย่างเนี้ยครับทีนี้ ที่จังหวัดหนองคาย ออกทีวีมันมีลักษณะเหมือนกัน เขาก็เลยคือ จุดแรกก็คือที่บ้านตามุย ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมนะครับ แล้วก็พอขึ้นมานี้ทางอบต.เขาก็พิสูจน์ ในปีนั้นท่านนายอำเภอ ไพฑูรย์มุสิกโปดกนะครับเป็นนายอำเภอก็จัดงานมีการ โปรโมทมีการประชาสัมพันธ์ทางทีวีแล้วก็ ท่านก็ไป ร่วมพิธีบวงสรวง ท่านก็บอกคือปีนั้นน่ะผมรักษาความปลอดภัย ที่วัดห้วยสะคามนะผมเป็นตำรวจอยู่ที่นั่นตอนนั้น ท่านพอหลังจากที่ บรรออกพรรษาแล้วนะก็มาตักบาตรเทโวท่านนายอำเภอท่านก็บอกว่า ท่านเห็นบั้งไฟพญานาค ขึ้นตรงหน้าท่านสองดวง และที่ผมไปรักษาความปลอดภัยที่วัดบ้านห้วยสะคามผมก็เห็น6ดวง คือตรงนั้นน่ะ มันเป็นป่าแม่น้ำโขงจะแคบ พี่ประสบจะรู้ดีนะครับเพราะว่าท่านก็อยู่ที่โขงเจียมหลาย
ข้ามไปฝั่งลาวบ่อยนะฮะ
ปีสองปี ตรงนั้นมันเป็นมันไม่มีหมู่บ้านนะครับมันเป็นป่าแล้วก็แคบ แม่น้ำโขงแคบประมาณ100 เมตรนะฮะ ดวงไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสี เหมือนกับสีหมากสุกเนี่ย ขนาดเท่าผลส้มลอยค่อยๆขึ้นมานะปีนั้น ขึ้นประมาณ6ดวงที่ผมนับได้ ชาวบ้านก็เห็นพวกที่ไปเที่ยว ไม่มีการโกหกนะครับ <laughs> ที่ผมมาพูดนี่ก็คือที่โขงเจียมก็มี ไม่ใช่เฉพาะที่ หนองคาย ก็อยากให้ทางท่านคุณหมอหรือวิทยากรทั้งสองท่านเนี่ยลองไปพิสูจน์อีกปีหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
คือผมก็บอกกับนักท่องเที่ยวกับผู้ที่มาเที่ยวบอกว่า มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ถ้าเราเห็นก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้าเราไม่เห็นก็ถือว่าเป็นการไปเที่ยวนะครับ อันนี้เราอย่าไปคาดหวังว่าจะต้องเห็นทุกปี ในส่วนของที่ทางหนองคายที่ออกทีวีอะไรกันต่างๆนั้นผมก็ติดตามข่าว จากทางหนังสือพิมพ์เขาก็บอกว่า ไอ้ทหารลาวที่ยิงปืนน่ะ โดนขังคุก7 วันหรือเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ชดใช้กระสุนปืนด้วย ทีนี้เรามาคิดดูว่ากระสุนปืนอาก้าน่ะ ประเทศลาวน่ะมันมีปืนขนาดไหนที่จะมายิงเล่นกันทุกปี กฎหมายเขายิ่ง เข้มแข็งกว่าของไทย คนที่ยิงปืนน่ะต้อง ถ้าไปยิงเล่นอย่างนั้นน่ะโดนจำคุกขังคุกนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องของทาง ทีวีกันนะครับ
ครับผม
แต่ที่จริงๆนั่นก็คือที่โขงเจียมนะมันขึ้นจริง
ครับ
เห็นจริงครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้
โอเคครับ ครับ
เห็นกันสนุกเห็นกันแบบไปเที่ยวไปดูนะครับ
ครับ
แต่ว่าปีที่แล้วนี้ ผมก็เห็นอีก3ดวงที่บ้านตะมุย ผมพา ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเดชอุดมไปครับเพราะว่าทางนายให้พาไป ไปถึงตอนนั้นประมาณ2 ทุ่ม ไปถึงประมาณ5 นาทีกำลังคุยกับท่านผู้พิพากษาบอกว่า ตรงนี้นะครับที่เขาเป็นจุดที่เกิดขึ้น ประมาณ5 นาทีก็ดวงไฟขึ้นจากแม่น้ำโขงแต่ว่า ปีนั้นมันไม่ได้ขึ้นตรงแต่มันจะขึ้นเป็นดวงไฟแล้วก็วิ่งไปตาม
โอเค
ขนานกับลำน้ำ
ครับ
3 ดวงแต่นานๆจะปรากฏประมาณ ห่างกันประมาณ10 นาทีนะครับ3 ดวงก็เดินทางกลับ แต่ปีที่แล้วนี้ ปีพรรษาที่ออกมานี้ไม่มี อันนี้ก็อาจจะเป็นการปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับที่ว่า ดวงไฟเนี่ยคือแบบที่ผมพูดว่า ถ้าเห็นก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้าไม่เห็นก็ถือว่าไปเที่ยว แล้วก็ปีหน้านี่ก็อยากจะให้ท่านวิทยากรทั้งสองท่านลองไปพิสูจน์ที่โขงเจียมบ้าง
ครับ
อย่าไปเฉพาะที่หนองคายอย่างเดียวขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับก็มีหลายประเด็นนะเช่นของบางอย่างเกิดครั้งเดียวต่อปีเนี่ยไม่ได้บอกอาจจะไม่ได้บอกเลยสักทีเดียวหรอกว่านะครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นธรรมชาตินะบางอย่างธรรมชาติมันก็รอแบบพุดเหมือนกันนะฮะเหมือนถ้าเราดูเรื่องเขาเรียกอะไรนะน้ำพุร้อนนะครับตาม ที่ สถานที่สำคัญหลายๆที่ในออสเตรเลียในอเมริกามันก็รอวันผุดของมันนะครับบางเวลาเท่านี้นะครับพอดีมีแขก ผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะครับที่พอจะให้ความเห็นเพิ่มเติมได้นิดน้อยก่อนจะให้สองท่านสรุปสั้นๆนะครับก็คือ
อาจารย์ครับขอนิดเดียวพาดพิงถึงผมสองครั้ง
ครับ ครับว่าไงครับ
ตั้งข้อสังเกตหนึ่ง
ครับ พี่
ถ้าไฟขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ไปบอกว่าถ้าสมมติฐานว่าใช้ปืนยิง
ครับ
ถ้าฝนดาวตกก็แสดงว่าเทวดายิงปืนลงมา ข้อหนึ่งนะครับข้อที่สองที่อาจารย์ว่าใช้กล้อง
ครับผม
ผมไม่เชื่อกล้องครับ ถึงจะตั้งได้ก็ดี เพราะบางอย่างกล้องถ้าเราโพสต์ออกมาตามข่าวต่างๆสื่อต่างๆถ่ายรูปแล้วมีบุคคลประหลาดเข้ามาก็บอกเป็นเพราะกล้อง เห็นไหมครับสมมติฐานตัวนี้กล้องอาจจะใช้ได้ครับอาจารย์แต่ว่าช่วงใช้ระยะเวลาจบสักวันปรากฏการณ์อย่างนี้จะปรากฏจริงต่อสาธารณะด้วยความเชื่อและวิจารณญาณ
โอเคครับ
ผมเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ครับแต่ผมก็ศรัทธาธรรมชาติขอบคุณ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่โสตอนนั้นคงเป็นท่านสุดท้ายแล้วครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนาวาตรีสุเทพบุญศรีนะครับท่านเป็น หัวหน้าสถานี เรือวัดธาตุพนมนะอำเภอธาตุพนมวันที่ท่านมาตรงนี้ด้วยเล่าให้เราฟังขออนุญาตกระชับนิดนึงนะครับครับผมแล้วสุดท้ายผมจะให้2ท่านสรุปแล้วก็พวกเราจะได้ปิดการประชุมครับคงจะไม่เกินอีกประมาณ10 นาทีนะครับถ้าท่านใดที่ต้องไปรับลูกก็ไปได้เลยนะครับไม่ต้องก้มหน้าก้มตาออกไปนะครับเราจะไปรับลูกเราจริงๆต้องยืดหน้านะครับเงยหน้าเชิดอกไปเลยนะจะไปรับลูกนะแต่ถ้าอยู่ได้ฟังครับขอบคุณครับ
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับผู้ร่วมเสวนานะครับแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านครับก็ผมนะครับนาวาตรีสุเทพบุญศรีนะครับหรือ ครับถ้าเทียบตำแหน่งทหารบกก็พันตรีนะครับ ก็เป็นหัวหน้าสถานีเรือธาตุพนมนะครับขออนุญาตมาไกลนิดนะครับแต่ว่าขออนุญาตมาเล่าถึงประสบการณ์นะครับ ก่อนอื่นนั้นขออนุญาตแนะนำหน่วยงานกันนะครับนรข.เนี่ยเป็นหน่วยงานของกองทัพเรือนะครับที่ส่งมาประจำตามลำแม่น้ำโขงนะครับเพราะนั้นจะอยู่ใกล้กับบั้งไฟพญานาคนะครับ เราจะมีสถานีเรือต่างๆดังนี้นะครับสถานีเรือสังคมนะครับก็มีบั้งไฟพญานาคนะครับสถานีเรือหนองคายสถานีเรือพลพิสัยนะครับสถานีเรือรัตนวาปีแล้วก็สถานีเรือบึงกาฬนะครับเพราะฉะนั้นสถานีเรือต่างๆนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับบั้งไฟพญานาคทั้งนั้นนะครับผมรับราชการอยู่สถานีเรือพลพิสัยในช่วงปี 2534 นะครับถึง 2538 นะครับก็ ในห่วงเวลาที่มีงานก็คืองาน บั้งไฟพญานาคนะครับก็นรข.นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของกองทัพเรือก็จะจัดเรือนะครับออกไปทำการรักษาความปลอดภัยทางน้ำนะครับท่านคงนึกภาพออกว่าเรานั้นใกล้ชิดขนาดไหนนะครับเราก็จะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ ในห่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยประชาชนเยอะมากนะครับเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าเห็นทั้งสองอย่างนะครับเห็นทั้ง ปืนนะครับ ซึ่งเป็นกระสุนสองวิถียิงขึ้นไปนะครับแล้วก็เห็นทั้งบั้งไฟที่ลอยขึ้นจากน้ำ นะครับแต่ก็มีข้อแตกต่างนะครับสังเกตง่ายครับ ถ้าเป็นปืนเนี่ย โดยธรรมชาติของปืนเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นปืนสองวิถีเนี่ยจะยิงได้ไกลนะครับ ก็กิโลกว่านะครับถ้าเป็นปืน M16 หรือปืนอาก้านะครับก็กิโลกว่านะครับก็ไกลมากก็ต้องเงยหน้านะครับแต่ถ้าเป็นบั้งไฟพญานาคนี่สามารถมองเห็นได้ระยะประมาณนะครับ50 เมตรนะครับ50 เมตรถึง100 เมตรก็จะลอยขึ้นจากผิวน้ำขึ้นไป นะครับผมเคยเอาเรือเร็วนะครับของนรข.เนี่ยออกไปดูณจุดที่บั้งไฟขึ้นนะครับระยะ100 เมตรที่มองเห็นว่าจุดที่ขึ้นไปนะ ไม่เห็นอะไรนะครับไม่เห็นอะไรเห็นแต่เป็นน้ำไหลธรรมชาติ นะครับไม่เห็นว่ามันจะมีกระทงหรือว่ามี ใครเอาสายไฟมาต่อหรือใครเอาปืนมาตั้งไว้ใต้น้ำ นะครับ ไม่เห็นนะครับ เป็นอย่างนี้5 ปีนะครับผมอยู่ที่โพนพิสัยนะครับ ในบางปีก็ไปดูอยู่ที่แพอู่ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับแต่ก็เห็นนะครับปืน
ตอนนี้โรงพยาบาลไม่ค่อยได้จ่ายค่าไฟหรือเปล่าฮะเนี่ย
ครับก็เห็นทั้งสองอย่างนะครับเห็นทั้งปืนที่ยิงออกมาจากฝั่งลาวนะครับหรือฝั่งไทยก็ดีนะครับที่เป็นลูกสองวิถีเนี่ยจะยิงได้ไกลมากนะครับ เพราะต้องเป็นปืน M60 นะครับในจำนวน5ลูกตามที่ผู้ได้สอบถามมาสักครู่นี้นะครับในจำนวน5ลูกเนี่ยจะมีลูก2วิถี1ลูกนะครับสำหรับเอาไว้ชี้เป้านะครับว่าลูกปืนเราเนี่ยไปถูกเป้าไหมผมเป็นทหารนะครับเพราะมันรู้ทราบดีว่าอันนี้แยกออกนะครับก็ปืนพลุ
ของพี่ผมเปิดยังไงพี่ อาจารย์
แล้วก็ ไอ้บั้งไฟที่ลอยขึ้นมาจากน้ำ
เก็บไฟ
แล้วก็สามารถแยกแยะออกได้นะครับปีหน้าก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับยินดีนะครับที่จะเป็นตัวประสานให้นะครับจะไปจองที่ที่เหมาะๆแล้วไปดูกัน นะครับแล้วผมจะชี้ว่าอันนี้คือปืนนะครับอันนี้คือบั้งไฟที่ลอยจากน้ำด้วยความยินดีครับ นะครับ ติดต่อทางท่านทางนี้
ครับผม ได้ครับขอบพระคุณมากครับผมนาวาตรีสุเทพบุญศรีนะครับ ครับก็อันนี้ก็เห็นจริงนะครับถือว่ามีหลายอาชีพที่เห็นจริงนะครับนะ ยิงนะครับขึ้นไปนั่นเองทีนี้ผมขออนุญาตให้เวลาทั้งสองท่านเพื่อให้ข้อสรุปสุดท้ายนะครับท่านละประมาณไม่เกิน 2-3 นาทีได้ไหมครับนะครับนะเพื่อที่จะให้พวกเราตรงนี้ได้ข้อสรุปอะไรกลับบ้านไปนะครับนะขออนุญาตเริ่มจากฝั่งไหนดีครับเอา เชิญอาจารย์ครับผมอาจารย์เจษฎาครับ
ฮัลโหลครับ ก็คงจะสรุปคล้ายๆเหมือนที่ได้บรรยายไปเมื่อกี้นะครับและด้วยสไลด์สุดท้ายครับคือหลังจากเราได้พูดตรงนี้ออกมาเนี่ยจริงๆในสังคมไทยก็ยังไม่ค่อยได้รับทราบเท่าไหร่นะครับ ที่ผมค่อนข้างดีใจคือผมพูดที่เวทีไหนก็ตามหรือคุยกับน้องสื่อมวลชนหรือว่าคุยกับหลายท่านเนี่ย ก็ยังไม่เจอท่านไหนที่แย้งว่าที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่กระสุน นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเกริ่นก็คือว่าภาพ 99.999% ที่เราถ่ายได้มันยืนยันว่าเป็นกระสุนสองวิถีที่ยิงขึ้นจากฝั่งตรงข้ามอันนั้นคือสิ่งที่สังคมไทยต้องได้รับรู้ณวันนี้แล้ว สิ่งที่เรามานั่งนับกันอยู่ว่า500กว่าลูกทุกคืนในวันนั้นเนี่ยต้องมานั่งนับกันใหม่ว่าจริงๆแล้วคำว่าบั้งไฟพญานาคของจริงเนี่ยมันมีกี่ลูกกันแน่ แล้วเราถึงจะเริ่มต้นคิดเชิงวิทยาศาสตร์ต่อไปได้ ว่าไอ้ของจริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรถ้าเราไม่สามารถหาภาพมันได้หาวิดีโอมันได้หรือลักษณะมันที่บอกว่าเห็นขึ้นฟ้าแล้วมันผุดจากน้ำมันผุดยังไงแก๊สมันดันน้ำมายังไงเหรอถ้ายังหาข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เลยทุกอย่างจะเป็นจินตนาการหมดเลย อย่าลืมว่าบั้งไฟพญานาคไม่เคยปรากฏในพงศาวดารฉบับไหนนะฮะไม่เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ตรงไหนเลยนะครับ ที่น่าสนใจคือเราจึงจะมีของจริงนั้นให้ดูป่ะเมื่อกี้มีหลายท่านบอกว่ามั่นใจที่บ้านตัวเองมีแน่ๆแล้ว feedback ที่ผมได้มาจากทั่วประเทศคืออาจารย์ไปพิสูจน์ให้หน่อยสิ ผมบอกว่าไม่ไหวใครจะไปได้ง่ายๆนะครับจะให้ผมไปทุกอำเภอทุกตำบลไม่ได้หรอกแต่ที่ทำได้คือทุกท่านทำได้ ฉันต่อไปนี้ท่านอาจจะไม่มีกล้องบอกลูกชายท่านลูกสาวท่านกล้องที่เล่นอยู่เนี่ยเอามาใช้กันหน่อยได้ไหมหาขาตั้งกล้องมาหนึ่งอันหากล้องมาหนึ่งอันถ่ายรูปตรงนั้นเลยตรงไหนที่เรามั่นใจว่าขึ้นแน่จังหวัดไหนอำเภอไหนเปิดมันไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าเราหาได้สักรูปหนึ่งเนี่ยเราถึงจะมาเริ่มคุยกันต่อไปได้ง่ายๆว่าตกลงปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้เกิดยังไง ถ้าณวันนี้ยังหาไม่ได้เนี่ย ด้วยประจักษ์พยานด้วยหลักฐานต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ละ นะครับและสิ่งนี้ต้องช่วยกันกระจายข่าวออกไปว่าในปีหน้าๆเนี่ยช่วยมาแย้งอาจารย์เจษฎาหน่อยเถอะ แต่ละทีมแต่ละอำเภอแต่ละหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็ตามที่มั่นใจว่าเห็นกับตาตัวเองเนี่ยช่วยมาแย้งอาจารย์เจษฎาหน่อยเถอะว่าหาภาพมาได้แล้วนะ อย่ารีทัชนะครับ <laughs> ขออภัยอย่าตัดต่อเดี๋ยว Photoshop นะฮะแต่เอาภาพมาแล้วมาช่วยกันดูนะครับแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้จะได้อธิบายกันได้ขอบคุณครับ
คือมันมีงานวิจัย2ชิ้นล่าสุดที่ทำในเรื่องนี้นะฮะก็คือเรื่องของการสัมภาษณ์คน55คนที่เห็นบั้งไฟในระยะ5เมตรนะฮะ แล้วก็บรรพชนของคนที่เคยเห็นบั้งไฟ ในระยะ สั้นๆไม่เกิน5เมตรเนี่ย42ครอบครัวนะฮะเราพบว่า ในระยะ5เมตรคืนพระจันทร์เต็มดวงความสว่าง1ลักทางการแพทย์ถือว่าสามารถแยกแยะบุคคลได้นะฮะสามารถบอกได้ว่ามีหรือไม่มีมนุษย์หรือเกิดจากการกระทำหรือไม่เกิดการกระทำของมนุษย์ แล้วเราพบว่าจากการทำ cross sectional analysis เก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤศจิกายนนะฮะในจำนวน 127 คนที่เห็นบั้งไฟไม่เกิน 15 เมตรใน 2 จังหวัดและ 1 แขวงบริคำชัยนะฮะ เราพบว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยเรา มีพบที่บึงโขงหลง 19 คนนะ 15% แล้วก็อำเภอพรหมพิสัยทั้งหมด ประมาณบ้านน้ำเปนี่ 14.2% บ้านจอมนาง 11.8% แต่ที่น่าสังเกตคือที่อื่นๆอีก 33 แห่งรวมทั้งห้วยสะพายสปป.ลาวนะฮะ อีกประมาณ 59% นะฮะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยเวลาสรุปเรื่องของบั้งไฟพญานาคที่เป็นมนุษย์ทำนะฮะ ผมอยากจะให้สรุปให้ชัดเจนนิดหนึ่งนะถ้าดูตรงนี้เนี่ยคงไม่สามารถจะสรุปได้มากกว่าจำนวน 75% ของบั้งไฟที่ขึ้นทั้งหมดนะฮะก็ยังมีบั้งไฟที่บึงโขงหลงซึ่ง น่าจะประมาณ 25% เป็นอย่างน้อยของบั้งไฟที่ขึ้นทั้งหมดในปีนี้นะฮะซึ่ง มันห่างจากชายแดนลาวประมาณ 20 กิโลเมตรนะฮะ นอกจากนี้เราพบว่าการติดสีเนี่ยไม่ใช่สีแดงอมชมพูอย่างเดียวนะฮะในพวกที่เห็นใกล้ๆนี่เห็นสีเขียวฮะแล้วก็คิดว่าระยะไกลที่เห็นเขียวไม่ชัดเพราะว่าสีเขียวมันหักเหในอากาศมากกว่าสีแดงนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เรายังพบว่า บั้งไฟพญานาคเนี่ยนะฮะมีผู้พบเห็นที่ยังมีชีวิตอยู่คือคุณยายสำเนียงถ้าฟังดูคือยายอายุ91ปีแล้วพูดคำนี้ ตอนนี้เกิดปี 2464 คุณยายบอกเห็นบั้งไฟพญานาคประมาณอายุ 6 ขวบนะฮะน่าจะประมาณ 2470 ลูกกระสุน ปืนอากานี่สร้างในปีพ.ศ. 2487 ปืนคาร์บินสร้างในปีพ.ศ. 2482 คุณยายป่านนี้ยังมีชีวิตอยู่เลยคนไปสัมภาษณ์คุณยายบ่อยมากแล้วคุณยายนี่จะเห็นมาตั้งแต่ก่อนอากากับคาร์บินสร้างขึ้นมาใช้ในโลกนะฮะนอกจากนี้ยังเห็นว่า กระสุนสองวิถีเนี่ยนะฮะเราได้สัมภาษณ์คนจำนวน55คนจำนวนมากเห็นว่าสามารถเป็นพยานยืนยันการยิงกระสุนสองวิถีที่ฝั่งลาวกลางแม่น้ำโขงละ5 เมตร ฝั่งไทยหรือต้องซุกซ่อนยิงไม่ให้เห็นว่าถ้ายิงแบบสปินทิปนี่จะสามารถแยกกันได้อย่างไรอันนี้เขามีคนที่เต็มใจที่จะเป็นพยานในการชี้เพราะเขาก็เห็นบั้งไฟของจริงนะฮะก็จะสามารถบอกได้ว่าต่างจากของจริงอย่างไรครับนี่คือคนสำคัญคือคุณยายแก้วสิงหสิริก็อายุ107ปีเสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. 2540 เกิด 2433 แล้วเห็นบั้งไฟพญานาคตั้งแต่พ.ศ. 2444 ก่อนการกำเนิดของกระสุนสองวิถีประมาณ 14 ปี กระสุนสองวิถีสร้างขึ้นใช้ครั้งแรกในกองทัพบกอังกฤษเมื่อปีพ.ศ. 2458 ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเห็นว่าจำนวนครอบครัวที่เข้ามาในการศึกษาทั้งหมดนี่ทั้งหมด 42 ครอบครัวเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่จำนวน 50% คือ 21 คนรุ่นปู่ย่าตายาย 40.5% รุ่นทวด 9.5% ปัจจุบันคนที่เล่าถึงยังมีชีวิตอยู่อายุมากสุดคืออายุ 91 ปีนะฮะ สรุปแล้วว่าพญานาคเนี่ยจะเกิดพบเห็นในช่วง ปีพ.ศ. 2000 คือเกิดในช่วง 2444 เป็นต้นมานะฮะแล้วก็ถึง 2506 แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังมีครอบครัวที่เห็นบั้งไฟพญานาคเกินก่อนกระสุนสองวิถีกำเนิดประมาณ 5 ครอบครัวนะฮะแล้วก็คนที่ยังเห็นมีอายุยืนยาวที่สุดคือ 91 ปีเห็นเมื่อปี 2474 นะฮะทั้ง 4 คนให้ข้อมูลมีคน 4 คนให้ข้อมูลว่าเคยเห็นกระสุนสองวิถีมี 1 คนเคยเป็นทหารเคยยิงกระสุนสองวิถีมาแล้วนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าแตกต่างจากบั้งไฟพญานาคนะฮะริมน้ำโขงนะฮะ มีที่ไม่ใช่ แหล่งน้ำที่ไม่ใช่แหล่งน้ำที่เป็นแม่น้ำโขงก็จะมีอีกหลายแห่งที่มีบั้งไฟพญานาคเกิดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่พบว่าอายุขัยของบั้งไฟพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายว่าพวกเราจะต้องเข้าใจว่าบั้งไฟพญานาคนั้นที่มีอายุที่สืบได้จากบัตรประชนของทุกๆคนในพื้นที่ที่เห็นเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า111 ปีขณะที่กระสุนสองวิถีเนี่ยอายุ97 ปีนะฮะเพราะฉะนั้น สถานที่พบมีหลายแหล่งตามธรรมชาติมีชื่อเรียกหลายชื่อมีสีต่างๆหลายสี มีผู้ยืนยันหลายคนถึงความแตกต่างระหว่างบั้งไฟกับกระสุนสองวิถี บั้งไฟพญานาคที่มีอยู่จริงตามธรรมชาติจึงมีซึ่งไม่ได้เกิดจากกระสุนสองวิถี ส่วนเรื่องของ รายละเอียดก็คือว่าภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายโดยช่างภาพ ของ <coughs> หนังสือฐานสัปดาห์วิจารณ์ไม่ใช่ถ่ายครับได้ภาพมาจากช่างภาพชาวฝรั่งเศส ผมก็ไม่รู้หน้าตามันเหมือนกระสุนสองวิถีหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ลูกอย่างนี้มันเหมือนกระสุนสองวิถีหรือเปล่าแต่จะให้ดูภาพนี้นี่คือภาพกระสุนสองวิถีที่ยิงโดยทางทหารลาวนะฮะเห็นไหมว่ามันค่อนข้างจะยาวกว่านะฮะแล้วรูปร่างมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นในรายละเอียดนี้ผมก็ไม่ขอสรุปว่าไอ้ที่เห็นนี่มันคืออะไรอาจจะเป็นกระสุนสองวิถีแบบหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นบั้งไฟพญานาคก็ได้ที่มันแตกต่างกันแต่ที่จะให้ดูคือภาพนี้ครับ ภาพนี้อยู่ในความทรงจำผมตลอดมันจะไม่เหมือนกระสุนสองวิถีที่เมื่อกี้ยิงใช่ไหมฮะ กระสุนสองวิถีขึ้นแบบแถวตอนเรียงหนึ่งเห็นไหมฮะ ใช่ไหมฮะมันจะขึ้นแบบแถวตอนเรียงหนึ่งเลยฮะยิงขึ้นมาเนี่ยจะเรียงเป็นแถวเลยไม่มีบิดแล้วฮะเพราะของแข็งเนี่ยเมื่อฝ่าอากาศไปเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนทิศแต่แก๊สนี่มันขึ้นไปเจอแก๊สที่มีน้ำหนักความหนาแน่นมากกว่ามันจะมีแฉลบมันจะแฉลบซ้ายแฉลบขวาเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างระหว่างบั้งไฟพญานาคที่ขึ้นหลายๆลูกกับกระสุนสองวิถีที่ยิงจำนวนหลายๆนัดติดต่อกันนะฮะอันนี้คือบั้งไฟพญานาคปีพ.ศ. 234ซึ่งเห็นว่ามันจะดับเร็วด้วยฮะมันจะสูงแค่40เมตรมันก็ดับแล้วนะฮะ ครับก็ คิดว่า คุณยายแก้วเห็นมา14ปี ก่อนกระสุนสองวิถีก่อกำเนิด ทำไมต้องมาเกิดวันละปี ติดตามอยู่6ปีมี37วัน ทำไมเกี่ยวกับอาทิตย์จันทร์และธรรมชาติ เพราะสัมพันธ์กับส่วนประกอบอากาศที่เปลี่ยนไป ทำไมต้องเวียนมาเกิดใหม่ เพราะอากาศเปลี่ยนใหม่จึงได้เกิด ทำไมต้องแม่นยำถึงอย่างนี้ ทำไมแม่นจะมีปฏิทิน100 ปีได้อย่างไร ก๊าซต้องติดไฟเป็นลำหรือระเบิดไม่ใช่เหรอแน่เลยจึงต้องเกิดทฤษฎีใหม่ ส่วนไหนบ้างล่ะที่ว่าเปลี่ยน ต้องเรียนว่าวิจัยได้4ประการ อันได้แก่ O2 และ O3 UVC และ Humidity ในอากาศ สามารถติดไฟได้อย่างไร จากวิจัยยังไม่ไปถึงขั้นนั้น แต่มีการพบฟอสฟีนและมีเทน และพบเห็นวิชาการที่เกี่ยวข้อง คงตอบว่าพบงวงและพบงา ไม่ใช่ช้างจะเป็นม้าหรือไฉน อะไรที่ฝรั่งไม่เขียนไว้ ไทยไม่มีทางพบใหม่บ้างหรืออย่างไร วิจัยต่อก็จะดังแค่คนเดียว คิดว่าเดี๋ยวเกิดแน่ก็พอใจ วิทยาศาสตร์ใช่แค่สอบเอาคะแนน เยาวชนเรือนแสนจงจำไว้ ทรัพย์สินทางปัญญาประเทศชาติ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต้องใส่ใจ นำไปใช้แก้ปัญหาประจำวัน ค้นคว้าลิขสิทธิ์มันจดเอาไว้ ถามว่าวิจัยไปทำไม ก็วิจัยแค่รู้ว่าของจริงแน่ ร่วมกันดูแลรักษาไว้ ไม่ใช่เรื่องอยากดังหรือโกหก แต่เป็นมรดกการท่องเที่ยวของชาติไทย ความสำเร็จที่แท้จริงทางวิทยาศาสตร์ต้องเกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติใช่ต่อใคร ครับก็แค่นี้ครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ปรบมือให้บทกลอนนะครับ ที่ไพเราะเพราะพริ้งซึ่งสรุปหลาย ๆ อย่างไว้แล้วในตัวนะครับ